ก็ขอเจริญพร ท่าน รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบล น้ำรึม และ คณะผู้บริหาร พนักงาน ตลอดทั้งสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล น้ำรึมเรา วันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบล ได้ทำโครงการ และโครงการ ส่งเสริม เผยแผ่ พระพุทธศาสนา แล้วก็มีกิจกรรม ตามที่เราได้ทำมาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า กิจกรรมมีการ ใส่บาตร ข้าวสาร อาหารแห้ง แล้วก็มีกิจกรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ สมาทานศีล และ ฟังพระธรรมเทศนา และทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้กำหนด หัวข้อ พระธรรมเทศนา ตามปกติแล้วเราก็เทศกันเฉพาะ วันสำคัญ ในทางพุทธศาสนา วิสาขะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มพิเศษเป็นกรณีพิเศษ ในหลักหัวข้อว่า เศรษฐกิจ พอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง ที่ถือว่าเป็น พระดำริ ชี้แนะ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทุกวันนี้ อันนี้บางคนบางท่าน ก็ยังไม่เข้าใจถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง พอดูแล้วมันก็เข้าใจยากเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะ เอาคำว่า เศรษฐกิจ แยกศัพท์ออกมาวินิจฉัยกัน มันก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น คำว่าเศรษฐกิจ เป็นศัพท์ภาษา บาลีสันสกฤต เศรษฐกิจตัวนี้เศรษฐะแยกศัพท์ออกเป็นเศรษฐะ ต หนึ่งกับคำว่ากิจเจ เศรษฐะตัวนี้ มีความหมายว่า มี หรือเจริญ มีหรือเจริญ ไอ้คำว่าเจริญก็คือคำว่าพอแล้วคำส่วนคำว่ากิจ ก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกัน กิจตัวนี้มาจากคำว่ากิจจะ ที่แปลว่า กระทำ หรือผลิตนั่นเอง พูดตามภาษาพระก็กระทำ หรือผลิต ภาษาเป็นทางการเลย รวมความแล้ว ก็ได้ความว่า เศรษฐกิจ หมายความว่า กระทำหรือผลิต ให้มีให้เพียงพอ กระทำ หรือผลิตให้มีให้เพียงพอ คือเรียกว่าพอประมาณ เรียกว่าพอประมาณ ตอนนี้ก็อยากจะ ใช้เวลาน้อยนี่ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าแนวทาง ในการที่เราจะนำเอา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นแนวทางง่ายๆคือแนวทาง3พอ แนวทาง3พอ กับแนวทาง2พอ แนวทาง3พอมีพออะไรบ้าง ก็พออยู่ พอกิน พอใช้ เนี่ย3พอพอดี เอาแค่พออยู่ พอกินพอใช้ ก็คำว่าพออยู่เนี่ยเราก็จะให้คำนึกถึงที่อยู่อาศัยคือเสนาสนะ เอาแค่พออยู่ หมายถึงบ้านเสนาสนะคือบ้านที่อยู่ที่อาศัย ที่ หลับที่นอนก็เรียกว่าที่อยู่อาศัยเรา เป็นยังไง ที่อยู่อาศัยเราขอให้แค่พอ อยู่ได้ไหม คุ้มฟ้าคุ้มฝนได้ไหม ถาวรไหม เอาแค่นี้เราก็ติดหรู พอติดหรูหมายถึงว่าสร้างที่อยู่อาศัยหรูเนี่ย เราก็ต้องกู้ไง กู้เสร็จแล้วก็เป็นไงอีก ก็เป็นหนี้ เป็นหนี้ ถ้าว่าเราจะอยู่บ้านหรู กับอยู่บ้านธรรมดาที่เราสร้างมาพออาศัยอยู่ที่อยู่หลับนอนได้อะไรได้ ก็ถือว่าพอประมาณ เนี่ยพอ ที่อยู่ นี่เป็นที่อยู่ที่หนึ่งเรียกว่าพออยู่ พอที่สอง พอกิน พอกิน ก็หมายถึงอาหาร อาหาร ถ้าเรากินเพราะหิวเนี่ย อะไรอะไรเราก็กินได้ ไม่ต้องแพง ถ้าเรากินเพราะอยากเนี่ย มันจะไม่รู้จักอิ่มเลยเห็นอะไรก็กินหมด ถ้าเรากินเพราะหิวนะกินง่ายอยู่ได้กินข้าวที่บ้าน ไม่ต้องออกไปกินข้าวนอกบ้าน มีอะไรที่บ้านก็ทำกินได้ก็ทำกินไป เอาแค่ พอกิน ให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ มันก็ไม่เดือดร้อน นี่เรียกว่าพอกิน ข้อที่สาม พอใช้ พูดถึงพอใช้ พอใช้หมายถึงอะไร ปัจจัยสำคัญที่เราใช้ดำเนินชีวิตทุกวันเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงรถ พาหนะ ที่เอาเรามาใช้ในการทำงานในการดำรงชีวิต รถที่เรามาใช้ได้พอใช้ได้ พอทำงานได้เดินทางได้อะไรได้ ก็คิดว่าน่าจะพอ เราไม่ติดรถหรูไง ถ้าติดรถหรูนี่ลำบากเลยละ พอรถเนี่ยเราหาเขาไม่ได้เราหาไม่ได้เราก็ต้องซื้อไง ซื้อแล้วเราไม่มีตังค์เพียงพอเราก็ต้องกู้ แล้วรถที่ธรรมดาธรรมดาเอาแค่พอใช้งานนี่ มันก็ทำงานได้นะก็ต้อง เดินทางได้ เราแค่เดินทางได้ มันก็น่าจะเพียงพอ ถ้าเราไม่ติดรถหรู รถหรูนี่เห็นมาหลายหลายรายแล้วโยม นั่งในรถติดแอร์ แต่พอเปิดรถออกมาคนขับรถทำไมเหงื่อโซมหมด รถหรูสวย เอาแค่หน้าเขาเรียกเอาแค่ หน้าตาในทางสังคม เนี่ยถ้าเราใช้ของ นึกถึงหน้าตาในทางสังคมมันก็จะเดือดร้อน นี่แค่สามพอ จำง่ายๆแค่สามพอ คือพอ อยู่ พอกิน พอ ใช้ ประกอบ แล้วอีก สองกอ อีกสองกอ คืออะไร คือกอที่หนึ่ง ประกอบการงานในทางสุจริต เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อาชีพหน้าที่ของเรา ประกอบการงานในทางสุจริต กอที่หนึ่ง กอที่สอง ประหยัด ประหยัด พูดถึงคำว่าประหยัด ในศัพท์ทางภาษาทางบาลีเขาเรียกว่ามัธยัสถ์ ประหยัดมัธยัสถ์มัธยัสถ์ ไม่ใช่หมายความว่าไม่ใช้ใช้ แต่ใช้อย่างมีสติปัญญาใช้ในสิ่งที่จำเป็น คำว่ามัธยัสถ์ใช้แต่ใช้ใน ดุลยพินิจของเราหรือสติปัญญาของเราในสิ่งที่จำเป็น เรียกว่าประหยัด ถ้าเรา ใช้ฟุ่มเฟือย มันก็จะทำให้ เดือดร้อน ก็ประหยัดเมื่อประมาณ ที่อาตมายังเป็นเด็กอยู่ยังจำได้ แต่ญาติโยมพระโอสราคงจะเกิดไม่ทันนะ คงจะเกิดไม่ทันเนาะ แต่อาตมาภาพเกิดทัน สมัยจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ ก่อนจอมพลสฤษดิ์ก็จอมพล ป.พิบูลสงคราม มีท่านแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วมาลงมาก็จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมก่อน จอมพลถนอมกิติขจร แล้วจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ แล้วมา พอหมดยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็มาจอมพลถนอมมาอีกสองสมัย ตามโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนระดับประถม หรือโรงเรียนระดับมัธยม ทุกห้องเรียนจะมี คำสุภาษิต คำสุภาษิต มีภาพเยอะๆจำได้ สมัยเป็นเด็ก เป็นคำสุภาษิต สอนหญิงของสุนทรภู่ครับ สุนทรภู่บรมครูกวีท่านแต่งไว้ แล้วทางการศึกษาทางโรงเรียนก็ได้มาเขียนติดไว้หน้าห้องเด็กทุกห้องเลย แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ยังสอนให้เด็กท่องเลยนะ ท่องไอ้คำสุภาษิตเนี่ย ซึ่งมีใจความว่า มีสลึง พึงบรรจบ ให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของ ต้องประสงค์ มีน้อย ใช้น้อย ค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มาก จะยากหน่าย ไม่ควรซื้ออย่าไปที่ได้ซื้อ ให้เป็นมื้อ เป็นคราวทั้งข้าวหวาน อีกพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อดรันทดใจ แต่คำสุภาษิตอันนี้ นอกจากจะสอนคนให้รู้จักประหยัดแล้ว ยังสอนเด็ก ให้รู้จักความกตัญญู กตเวที เพราะในบาทสุดท้าย กล่าวว่า อีกพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อด รันทดใจ อันนี้เป็นหลักความกตัญญูกตเวที วันนี้เราในฐานะที่เป็น ประสบนิกร ชาวไทย ซึ่งเป็นข้าพระบาทของในหลวง รัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ได้ทรงชี้แนะ แนวทางการดำเนินชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงพระองค์ทรงชี้แนะให้เรานำไปปฏิบัติใช้ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้เกิดขึ้น ในประเทศไทย แต่ชาวไทยเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจ และไม่ค่อยนำเอาประพฤติปฏิบัติไปใช้เหมือนกัน แต่ที่ประเทศที่เขานำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ทุกวันนี้เขายังระลึกนึกถึงคุณในหลวง ประเทศภูฏาน ประเทศภูฏาน ได้นำเอาหลักเศรษฐกิจไปใช้ แล้วก็เกิดความสุขความเจริญในประเทศของเขา เขาไม่ได้เน้นที่วัตถุ เขาเน้นที่ มวลความสุขของประชาชนของเขา ว่าการนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างเขาก็ชอบใจคือไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน มีพออยู่พอกินพอใช้อะไรไปได้ เขาเน้นตรงนี้เขาเรียกว่าเน้นที่คุณธรรม ตามที่กล่าวมาแล้วมันก็มีเงื่อนไขทางคุณธรรมด้วย การที่เราจะใช้หลักเศรษฐกิจมันต้องมีเงื่อนไขในทางคุณธรรม อย่างเช่นพอ คำว่าพอก็ต้องมีคุณธรรมเข้าไปแทรกด้วย คืออโลภะ ความไม่โลภนะ เราตัดความไม่โลภออกไปเสีย มันก็พอ ถ้าโลภมันก็ไม่พออะไรมันก็ไม่พอ อย่างเช่น พุทธภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า นัตถิตัณหา สมานาที นัตถิตัณหา สมานาทีแปลว่า แม่น้ำเสมอด้วยตัณหา ไม่มี แสดงว่า ตัณหากับแม่น้ำเนี่ย มันคนละอย่าง คือตัณหามันไม่พอนะ อยากได้แค่นี้ อยากได้ล้านก็ต้องได้สองอยากได้2 ล้านอยากได้3 ล้านมันไม่พอ แต่แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเนี่ยรู้จักพอนะ รู้จักพอรู้จักลด เต็มแล้วก็ลดได้ถึงเวลาก็ลดก็ลดถึงเวลาเพิ่มก็เพิ่มเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล เราได้ นำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง จำง่ายๆ คือ3 พอ กับ2 พอ ไปใช้ด้วย แล้วก็ในฐานะที่เราเป็น ผู้นำในชุมชน เจ้าหน้าที่เป็นผู้นำในชุมชน แล้วก็ไปบอกไปสอน ประชาชนชาวบ้าน ใน เราก็แบ่งกันเป็นออกเป็น3ระดับเนาะ ระดับหมู่บ้าน ครัวเรือน ระดับตำบลชุมชนใหญ่ ระดับประเทศชาติ ถ้าเรายังระลึกนึกถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ แล้วก็นำเอาคำสั่งสอนของท่านเนี่ย ลองไปใช้ประพฤติปฏิบัติดูเนี่ย มันแก้ปัญหาได้นะแม้แต่นั้นมันก็แก้ปัญหาได้ โควิดอะ เมื่อเช้าก่อนขึ้นมานี่ก็ได้ยินพิธีกรเรากล่าว เรื่องโควิด เรื่องโควิด หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแก้ได้แก้ไขได้ เศรษฐกิจพอเพียงแก้ไขได้ เพราะหลักเศรษฐกิจพอเพียง มันก็คือหลักธรรมนะ หลักธรรม แค่พอคำเดียวมันแก้ไขได้หมด ยกตัวอย่างง่ายๆ การกินเนี่ยพอกินอ่ะ ถ้าเรากินข้าวที่บ้าน แล้วเราไม่ออกไปเที่ยวซ่านไปกินข้าวที่อื่นอ่ะ มันก็อั้นได้ ที่คนที่เป็นโรคโควิด จนที่เป็นโรคโควิด-19 ในส่วนใหญ่มันจะออกไปเพ่นพ่านนะ เช่นออกไปมั่วสุมกันไปกินข้าวนอกบ้านไปตามผับตามบาร์เนี่ย แต่ถ้าเรากินข้าวในบ้านเนี่ย ในครอบครัวเราเนี่ยมันจะทำได้ เนี่ยมันทำได้จริง หากทำเนี่ยมันทำได้ เอาละก็ ขอฝาก ท่าน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล ไว้แค่นี้ก่อน ในท้ายสุดนี้ก็ขอ อำนวยพรให้ เจ้าหน้าที่พนักงาน ทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยคุณธรรมด้วยสติปัญญาพอใจ ทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะปฏิภาณคุณสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ
ครับทุกท่านได้กล่าวคำ อนุโมทนาสาธุการพร้อมกันนะครับสาธุ สาธุ สาธุ